มนุษย์เรา เมื่อถึงเวลามีพร้อมทุกอย่าง ด้วยทรัพย์ และ การใช้ดำเนินชีวิต เหมือนดังพระบรมโพธิสัตว์ ที่ท่านมีพร้อมทุกอย่าง พอถึงเวลาแล้วก็เบื่อหน่าย ในการครองเรือน ก็บางครั้งก็ออกบวชเป็นฤาษีบ้าง เป็นนักพรตบ้าง บำเพ็ญตบะ ตัวเอง ลืมทุกสิ่งปล่อยวางทุกอย่าง เพราะพระองค์ ไม่หวังปรารถนา เป็นพระราชาเป็นจักรพรรดิ เป็นประธานาธิบดีเป็นนายก เป็นเสนาบดีเป็นอมาตย์ เป็นขุนทหารหรือว่า เป็นผู้ใหญ่บ้าน พระบรมโพธิสัตว์นั้นมีใจใหญ่ ตอนนี้เรามาดูมนุษย์ เรา บางครั้งก็เบื่อหน่ายตัวเอง บางครั้งก็มีสมบัติมาก ไม่สามารถที่จะ ดูแลรักษาได้ทั่วถึง บางครั้ง เขามายืม หรือมาขอไป หรือมาหยิบไปก็เกิดความเสียดาย กัดกรุ่ม เพราะสมบัติทำให้เกิดความหน่วงเหนี่ยว เกิดความเสน่หา ในยศถาบรรดาศักดิ์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีนินทา มีสรรเสริญ จนฝ่าเราจะเบื่อหน่าย ปล่อยวางทุกสิ่ง ลืมทุกอย่าง ก็หันมาดูตัวเอง เพราะว่าการทำสมถะภาวนา ทำสมาธิก็มีทั้งหมด สี่สิบ วิธี เราเพียงแต่ทำจริตของเราให้ถูก เริ่มต้นเราทำให้ถูก จุด เช่นว่าเราชอบทำ ภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ก็ทำจริตให้ถูก หรือจะทำสิ่งใด เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เริ่มต้นจากที่เรามีเสื้อผ้าสวมใส่แขนเรา เรามีมือเรา แต่แขนเราไม่เห็น แต่เราเห็นแต่มือ แต่จริงๆมันเริ่มต้นมันอยู่ที่มือที่เสื้อผ้านั้นปิดบังท่อนแขนเอาไว้ เพราะนั้นเราเห็นแต่มือ เพราะนั้นเราเริ่มต้นสิ่งใดก็ได้ ก็ทำให้ถูกส่วน ทำให้เบาสบาย ให้นำจิตมาไว้ในกาย ให้นำใจมาไว้ในตน ให้อยู่ในจุดเดียวกัน ให้อยู่ในตำแหน่งนี้นานๆ ไม่ขึ้นไม่ลง ไม่ให้กระเพื่อม แล้วเราจะมีความสุขเป็นชั่วนิรันดร์ ชะลอความแก่ชรา เราจะมีความสุข เราลืมทุกสิ่ง